ครับวันนี้เราสองคนตาหลานจะ เดินทางไปจังหวัดสระแก้ว ไปหาคุณยาย ตอนนี้คุณยายอยู่สระแก้ว เดี๋ยวตามไปกับเรานะครับ ครับตอนนี้เราถึงปราจีนบุรีแล้วนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เราคุ้นเคย มากครับ ถึงปราจีนบุรีแล้วนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ผมคุ้นเคยมาก เมื่อช่วงปี 2549 ถึงปี 2554 ผมรับราชการที่ สอยดาวจังหวัดจันทบุรีใช้เส้นทางสระแก้วกบินบุรีปราจีนนครนายกกับปทุมธานีนะฮะ นี่ก็เกือบ10 ปีแล้ว เส้นทางเปลี่ยนไปมากนะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือ สระแก้ว โรงเกลือสระแก้วครับ เข้าเขตกบินบุรีแล้วนะครับ เหลืออีก 41 กิโลถึงสระแก้ว โอเค เดินทางกันต่อ เป้าหมายก็คือ โรงเกลือที่สระแก้วอรัญประเทศ ถึงตัวเมืองสระแก้วแล้วนะครับ เข้าเขตตัวเมืองสระแก้วแล้ว จะมุ่งหน้าไปตลาดโรงเกลือสระแก้ว ไฟแดงตัวเมืองสระแก้ว ถึงบิ๊กซี ตลาดโรงเกลือแล้วนะครับ รอ ภรรยามารับ บิ๊กซีตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ ถึงแล้ว โรงเกลือ อรัญประเทศบิ๊กซี เพิ่งตื่นใช่ไหมเราอ่ะ ขณะนี้เราขับรถอยู่ในตลาดโรงเกลือ นะครับ นี่ให้โชเฟอร์เป็นคนขับ โชเฟอร์ ขับรถกันเยอะมากไม่ค่อยเคารพกฎจราจรเท่าไหร่
เคารพกฎ เดี๋ยวพาไปนั่งร้านไอ้น้องอยู่ตรงที่จะพาออกมาเล่นดึงๆตอนเย็น
ใช้ความชำนาญ
ร้าน
ถามว่าเรารถมันมาขาด
คุณยายคุณยายแม่เพื่อน
จ้า
อันนั้นคือคุณปุ้ย กำลังจะเป็นเจ้าสาว
ใครดู
อันนี้คือทุ่งนา บ้านปุ้ยสระแก้วอรัญญประเทศ
สระแก้ว อะไร
อรัญญประเทศ
อันนี้คือบ้านทุ่งจริงๆโอ้เจ้าของบ้านขยัน อันนี้ภรรยา กินข้าว
อ๋อแม่ก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรแม่
หุ่นเดียวกันเลยเพื่อนสองคนนี่หุ่นเดียวกันเลย
โอ้ไอ้นิดมา
เขายังว่าเป็นแฝดอยู่
หมาไอ้นิดมาน้ำหนักขึ้น
น้อยบุรินสาวน้อยบุรินมีความสุข มาเที่ยวสระแก้ว
เอ้าหมดแล้วลูก หนูทิ้งเหรอ เขาบอกเขาทิ้งเหรอป๋า หนูทิ้งเลยเหรอลูก
อันนี้คือดอกเทียน นานๆได้เห็นที
ปลูกไว้อยู่บ้านเอาแต่กระถาง
ดอกเทียน
ขนมอ่ะต้องกิน
ไปกินแล้วก็อาย
มุลินเล่นอะไรมุลิน
แล้วพ่อกินของพ่อไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่เรียกว่าต้น
โรคผิวหนังขี้กากขี้เกลื่อน
ตุ่มเห็ดตุ่มเห็ด
ตุ่มเห็ด
กันโรคผิวหนัง
ใบหนาด
นี่ฮะใบหนาดใบหนาด
เอาเม็ดมัน
ที่สมัยก่อนเขาเอาไว้กันพูดผี ใบหนาด
อันนั้นใบหนาดกันผีกันเลยชะพู
เราแวะมาตลาดนัด หมู่บ้านนาดงนะฮะ เป็นตลาดนัด ชนบท นะครับ นี่ เครื่องเล่นด้วย ขายผัก
แต่เยอะเหรอตัดแทงก้อยหมาวเนี่ย เนี่ยก้อยเนี่ย
กลับจากทำงานกลับจากทำไร่ทำนา เขตชายแดนไทยกัมพูชาก็จะมาแวะตลาดนัด ซื้อของมานั่งกินกัน ตรงนี้ก็จะมี เป็นสปริงเปสปริงให้เด็กๆเล่น เราก็มาจองพื้นที่ นั่งรับประทานเครื่องดื่มกันตอนเย็นๆ
ไปกระโดดไปลูกกระโดดไปลูก
นี่ง่ายๆ
ป๋า หนูแขะไม่ได้อะป๋าหนูอะไม่มีความสามารถเลย เขาแขะไงนะป๋า
ภรรยากับเพื่อนภรรยาพามาสังสรรค์ชายทุ่งตลาดหมู่บ้าน
ชายแดน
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 เขมร
กัมพูชา
กัมพูชา กับไทย บ้านนาดงเหรอบ้านนาดงเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกบ้านนาดงนะ สาวปุ้ย
หัวแดง
แดง กับสาวนิด
ฝรั่งทั้งคู่
ฝรั่งลืมเอากลับประเทศ
ลืมสัญชาติ
เออน่ารัก
เขาไปแล้ว